จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผู้ชมครับที่บริเวณด้านหน้าโรงเรียนเทศบาลหนึ่งกาฬสินธุ์พิทยาศิษย์นะฮะอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมรณรงค์เนื่องในวันความปลอดภัยของผู้ใช้ถนนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายธวัชชัยรอดงามครับนายธนพัฒน์ณระนองและกะนายรุติศักดิ์รังสีรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ปลัดจังหวัดกาฬสินธุ์และหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรมในเทื่อนี้อย่างพร้อมเพรียงกันนะครับ ซึ่งกิจกรรมภายในงานนะครับผู้ชมครับกับเป็นการรณรงค์เนื่องในวันความปลอดภัยของผู้ใช้ถนนของจังหวัดกาฬสินธุ์ในครั้งนี้นะฮะก็มีการถ่ายทอดสดนะฮะพิธีเปิดงานจากส่วนกลางผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ซูมนะครับโดยนายโชตินรินทร์เกิดสมนะฮะรองปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานและมีกิจกรรมหลักได้แก่กิจกรรมมอบหมวกกันน็อกนิรภัยให้กับน้องๆนักเรียนที่ท่าสีตีเส้นข้ามทางบริเวณด้านหน้าโรงเรียนเทศบาลหนึ่งกาฬสินธุ์พิทยาศิษย์และกะเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างการรับรู้ด้านความปลอดภัยทางถนนให้กับประชาชนและผู้ร่วมงานทุกคนนำนะฮะ คือกิจกรรมภายในงานเนาะพี่กุ้งเนาะ
ค่ะนี่ ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศของจังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเองนะคะ